ช่วงนี้ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับทางจังหวัดนราธิวาสมีการนำกำลังจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริครับ ที่โรงเรียนบ้านคือแนะเหนือหมู่ที่หกตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งเยี่ยมชมแปลงผักโครงการอาหารกลางวันรวมปลูกพืชผักสวนครัวและร่วมกันปล่อยปลาสุลต่านจำนวน ห้าพัน ตัวที่บริเวณสระน้ำบ้านบางโงอาแซนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็กล่าวว่าทางจังหวัดกำหนดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจแสดงออกถึงความจงรักภักดีและประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนโดยการนำที่ดินสาธารณประโยชน์หรือที่ดินของหน่วยงานภาครัฐมาพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งของประชาชน
ทั้งนี้ค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดคัดเลือกที่ดินสาธารณประโยชน์หรือที่ดินของหน่วยงานมาดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ภาคีเครือข่ายในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำอย่างเป็นระบบค่ะ